สื่อ The Globe and Mail ของแคนาดารายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวสามรายว่า จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีของแคนาดา เตรียมที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีนิยมภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งเขาอาจจะลาออกอย่างเร็วที่สุดภายในวันจันทร์นี้เลยก็ได้ โดยยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเมื่อลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้ว ทรูโดจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ หรือจะอยู่ในตำแหน่งรักษาการไปก่อนจนกว่าจะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ ข่าวการเตรียมลาออกของทรูโดเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คะแนนนิยมของเขาตกต่ำ และพรรคเสรีนิยมกำลังเผชิญกับความไม่มั่นคง จากการบริหารนโยบายหลายอย่างที่ไม่ราบรื่น
Negotiations is underway here in Washington.
และทำให้ สมาชิกพรรคเริ่มไม่สนับสนุนทรู
The President and I
โด ส่วนผลสำรวจคะแนนนิยมก็แสดงให้เห็นว่าพรรคเสรีนิยมมีคะแนนตามหลังพรรคอนุรักษ์นิยมอย่างมาก ซึ่งหากปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป พรรคเสรีนิยม
Vaccinated,
คงจะเจอกับ
continue working hard to keep us fed and
ความพ่ายแพ้ที่ยับ เยิน ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ ทรูโดถูกกดดันทั้งจากพรรคฝ่ายค้านและสมาชิกพรรคเสรีนิยม ให้เขาลาออกอย่างหนักในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่เขาเคยยืนยันว่าจะไม่ลาออก และจะขอเป็นผู้นำพรรคเสรีนิยมสู้ศึกการเลือกตั้งในเดือนตุลาคมนี้
Mistakes.
แต่แคนาดาก็มีความท้าทายใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นั่นก็คือการรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ของโดนัลด์ทรัมป์ที่น่าจะมีการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจหลายอย่างที่กระทบกับแคนาดา โดยเฉพาะเรื่องกำแพงภาษี ซึ่งทรูโดมีความขัดแย้งเรื่องมาตรการรับมือกับท
What a
รัมป์
pleasure it is to welcome uh,
กับคริสเตียฟรีแลนด์รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
President Trump to uh, Vision
จนทำให้เธอตัดสินใจลา
and an agenda for this country.
ออกและยิ่ง ทำให้รัฐบาล
That both President Trump and I,
ของเขาไม่มั่นคงมากขึ้นไป
and the President and I reiterated our commitment to working together in good faith to give this deal a much needed.
อีก